สวัสดีครับ พบกับเฮียตี๋นะครับ ช่อง AminTV อีกครั้งนะครับ อย่าลืม <coughs> นะครับ กดติดตามนะครับ กด Subscribe ช่องเอมินให้เฮียตี๋ด้วยนะครับ วันนี้เฮียจะมาเล่าความรู้สึกดีๆแล้วกัน ก็มีทำการโพสต์ไว้ในตัวของช่อง YouTube นะครับ AminTV กับ ตัวของ Facebook ที่เป็น Food Delivery Story by เฮียตี๋ AminTV นะครับ แล้วก็ไปโพสต์ไว้ในพันทิปนะครับ 3 ที่นี้นะครับ เดี๋ยวเฮีย มี ฝากแชร์นะครับ หรือว่าผ่านไปตรงนั้นไปเจอเขานะครับ ก็ไปรับงานร้านเขาก็ฝากบอกนะครับว่า วันนั้นที่ให้ จานผมนะครับ แล้วก็ให้ข้าวไปกลับไปกินที่บ้านเนี่ย ผมทำหน้าที่ แบบในหน้าที่ของผมเองส่งต่อความรู้สึกดีๆให้กับคนอื่น เรียบร้อยนะครับ ไม่แน่ใจว่าเขามีลูกค้าเพิ่มไหม ยังไงถ้าสอบถามเขาแล้วหรือเจอเขาแล้วเนี่ย ก็คอมเมนต์บอกเฮียนิดนึงนะครับถ้าเจอคลิปนี้นะครับ คือวันนั้นน่ะปกติเฮีย วันนั้นมีเฮียวิ่งไลน์แมนปกติเกริ่นก่อนเลยเฮียจะเป็นคนที่พกข้าวไปกินเองในบางวันเนาะแต่ส่วนใหญ่ก็จะพกไปเพราะว่าบางทีกับข้าวเหลือตอนเช้าเนี่ยเฮียจะใส่ถุงพลาสติกไป ทำไมเฮียถึงใส่ถุงพลาสติกไปเพราะว่า1มันกินง่ายนะครับถ้าใส่กล่องอ่ะ มันอยู่ในกล่องบางทีมันเสียใช่ปะกินเสร็จเราไม่ได้ล้างเลย มันเสียแล้วกล่องมันเหม็นมันทำความสะอาดยาก ก็ถุงกินเสร็จแล้วก็ทิ้งได้เลยแล้วก็ใช้ช้อนพลาสติกที่ได้จากแถมมาจากร้านข้าวร้านนู้นร้านนี้ก็จะเต็มห้องไปหมด ก็ใช้ให้มันประโยชน์เกิดประโยชน์สูงสุด พอดีวันนั้นน่ะเฮียกดงานได้แถวสะพานควาย แล้วเป็นงานที่ไปรับของที่ตลาดน้ำที่อตก.ในอตก.เนี่ยมันจะมีโซนที่เป็นตลาดน้ำอยู่ จะร้านจะเป็นอาหารตามสั่งถ้าชื่อในแอปจะชื่อว่า ตามใจแดกนะครับมีทั้งโรบินแล้วก็ไลน์แมนวันนั้นเฮียกดไลน์แมนได้ เฮียก็ไปแจ้งเลขออเดอร์เขาเสร็จเฮียก็ไปเอาข้าวออกมากิน บางทีเฮียเอากลับไปแล้วไปซื้อข้าวเปล่าตามร้านขายข้าวเปล่าทั่วไป ก็ไปนั่งกินมันจะมีโต๊ะส่วนกลางใช่ป่ะที่อยู่หน้าร้านเขา เฮียก็นั่งเสร็จพักหนึ่งแม่ค้าตะโกนมาบอกว่า ไรเดอร์ เอาจานไหม เราก็บอกว่าไม่เป็นไรครับเพราะเราก็นั่งกินของเราปกติทั่วไป เพราะเราก็เกรงใจใช่ปะมันสิ้นเปลืองเขาเปล่าๆเราก็ตักกินปกติ อย่างที่บอกตั้งแต่ครั้งแรกแล้วว่าปกติก็ทำอย่างนี้อยู่แล้วบางทีก็นั่งกินอยู่ข้างเซ็นทรัลตรงหอวัง นะครับปกติก็ทำอย่างนี้เห็นหลายๆคนก็จะกินประมาณนี้อยู่แล้ว นะครับหลายๆคู่หลายๆคนก็จะกินประมาณนี้อยู่แล้วถ้าเป็นไรเดอร์ทั่วไปเพราะว่ามันสะดวกมันไม่ต้องไปนั่งกินที่ร้านมันเสียเวลา สักพักหนึ่งเว้ยนั่งเฮียก็กำลังตักข้าว เข้าปาก แม่ค้าเอาจานมาให้เว้ยเป็นจานกระเบื้อง จานกระเบื้องจากร้านเขาเลยเดี๋ยวมีรูปให้ดู แล้วมีน้ำซุปเว้ยน้ำซุปเป็นน้ำซุปเปล่าๆด้วยข้างในน่าจะเป็นเล้งหรือเป็นชิ้นส่วนที่เขาต้มน้ำซุปอะไรอย่างเงี้ยนะเขาบอกว่าอ่ะ เอาจานมาให้แล้วก็อันนี้ก็เป็นน้ำซุป โอ้เหี้ยแบบตอนนั้นน้ำตาจะไหลเฮ้ยแบบ คือปกติทั่วไปถ้าเป็นร้านทั่วไปก็จะเป็นพวกน้ำมั่ง อะไรพวกนี้ทั่วไปเคยเจออยู่ที่หนึ่งช่วงโควิดที่ ริเวอร์ไซด์ใช่ป่าวะร้านตรง เลียบทางด่วนอ่ะ เขาแจกข้าวก็คือไรเดอร์ไปรับข้าวร้านเขาเสร็จปุ๊บเขาจะให้ข้าวมาชุดหนึ่ง แค่นั้นก็ดีใจนะ เขาก็เอามาให้เว้ยอ่ะโอเคสักพักหนึ่งเว้ยเขาเดินกลับไปเอาช้อนอีกเราบอกไม่เป็นไรเอาช้อนไหมเขาบอกไม่เป็นไรครับ เรามีช้อนพลาสติกอยู่แล้วป่ะเอาช้อน ช้อนส้อมมาให้กูอีกอ่ะกูกินต้องกินให้หมดนึกในใจเฮียบอกต้องกินให้หมด น้ำซุปในนั้นก็ต้องกินให้หมดเพราะอะไรตอบแทนน้ำใจที่มีให้เราถูกป่ะเราเป็นไรเดอร์ทั่วไปอ่ะเราไม่ได้แบบต้องการอะไรมากมายแบบเราก็นั่งกินให้มันเสร็จแล้วเพราะว่ามันช่วงจังหวะที่เขาทำกับข้าว3อย่างพอดีใช่ปะมันก็มีเวลาเราก็ทำเสร็จเรากินกินกินให้มันหมดทุกอย่างจานก็กินให้สะอาดที่สุด น้ำซุปที่เขาให้มาก็กินให้หมดที่สุดเพราะว่าอะไร มันจะได้ไม่เหลือ เขาที่ให้มาน้ำใจแบบ เสร็จแล้วเว้ย กินเสร็จปุ๊บเขาก็เรียกไปอ่ะไรเดอร์เสร็จแล้ว เขามีข้าวมาให้เฮียอีกอ่ะอันนี้ของลูกค้า อันนี้ของไรเดอร์เอากลับไปกินที่บ้านโอ้โหแบบเฮ้ย ใจดีอะไรขนาดนั้นคือ อันเนี้ยคลิปทำหลังจากการ พิมพ์ บทความลงใน เพจ Facebook แล้วก็ ตัวของ YouTube แล้วก็ตัวของ เฮียมี ID ของพันทิปอยู่แล้วที่เป็น ID ที่เฮียลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชนของเฮียไว้มีตัวตนแน่นอนเฮียก็เอาไปลงซะให้เรียบร้อย เพราะอะไรคนดีต้องบอกประกาศ คนดีต้องบอกต่ออย่างน้อยเขาอ่านเรื่องมีปัจจุบันนี้มันมีเรื่องราวแย่ๆเต็มไปหมดถูกปะมีเรื่องราวดีๆเนี้ยมาให้อ่าน มีให้มันอยู่บนโลก อินเทอร์เน็ตอยู่ใน Google Search ซะหน่อย แค่นี้เฮียคิดว่าตอบแทนเขาแค่นี้แหละเราไม่จำเป็นต้องแบบไปเหมาข้าวเขาทุกวันปะแต่เราเอาความดีของเขาเนี่ยที่เขาแบ่งปันมาให้เราเนี่ย แค่ข้าวอะแค่แบบ เอาจานมาให้เรากินเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราซึ้งแล้วนะให้ข้าวกลับมาอีกอะแบบสุดท้ายแล้วแบบเฮ้ยแม่ง คนดีๆมันก็ยังมีคนที่มีน้ำใจ ที่แบบ เขาไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนอะไรจากเราเลยเขาก็คงคิดว่า สงสารเราหรือเปล่าแบบอ่ะแน่นอนเขาต้องมองในมุมว่าถ้าเรามองในมุมไรเราเห็นไรเดอร์คนเนี้ย เอาข้าวควักข้าวมากินด้วยถุงพลาสติกเนี่ย เฮียเป็นร้านเนี่ยเฮียก็ต้องบอกอ่ะเอาจานไปแล้วกัน ความดีเนี้ยจะส่งต่อให้หลายๆคน ให้หลายๆร้านมองไรเดอร์ในมุมที่ ไงที่ดีบ้าง ถูกปะ หลายร้านก็ดีเยอะร้านที่แย่ก็มี ที่ไปนั่งรอแม่งแดดร้อนก็ไม่มีเก้าอี้ให้กูนั่งแล้วกูก็แบบ หงุดหงิดนู่นเนี่ยมันมี นะครับแต่ว่านี่ก็คือเรื่องราวดีๆเรื่องหนึ่งที่เราจะมาเล่าสู่กันฟังแล้วเอาเรื่องราวดีๆเนี้ยลงไปในโลกโซเชียลให้ได้ นะครับลงไปในพันทิปให้ได้ซึ่งมันเป็น community mall ที่อยู่ในคู่ประเทศไทยมานานมากๆนะครับเฮียก็ลงไปก็มีคนมาขอบคุณนะครับที่มาเล่า เรื่องราวดีๆอย่างเงี้ยประมาณสัก 7-8 คอมเมนต์ เฮียทิ้งลิงก์พันทิปไว้ให้ใครมี ID หรือยังไม่เคยใช้พันทิปลองเข้าไปอ่าน เรื่องราวในนั้นมีเยอะแยะมากมาย นะครับไปคอมเมนต์ให้เฮียหน่อยนะครับเฮียจะ กดถูกใจให้นะครับโอเควันนี้เรื่องราวดีๆมาเล่าให้ฟังนะครับใครมีเรื่องราวอะไรดีๆก็มาเล่าต่อในคอมเมนต์ของเฮียได้นะครับใต้คลิปนี้คอมเมนต์ได้เลยนะครับสวัสดีครับ